สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีชาวไมเกรนมาถามอาจารย์สุรัตน์นะครับว่าคนที่เป็นไมเกรนและชอบมีเลือดกำเดาไหลเนี่ยนะครับมีอันตรายหรือเปล่า อาจารย์นะครับได้มีข้อมูลเยอะแยะเลยครับจาก literature หรือว่าในวารสารทางการแพทย์ ได้มีการรายงานไว้ว่าคนไข้ที่เป็นโรคปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยมีกำเดาไหลได้ง่ายกว่าปกติครับ เลือดกำเดาไหลเราเรียกว่า epistaxis นะครับ ต้องบอกว่าคนไข้ที่เป็นโรคปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับจะมีลักษณะของการอักเสบของหลอดเลือดหรือว่าเป็นโรคภูมิแพ้ทางบริเวณของโพรงจมูก หรือว่าหลอดเลือดเกิดการขยายหรือหดตัวในช่วงที่มีอาการปวดศีรษะ และการที่มีผนังของหลอดเลือดมีการเปราะนิดหน่อยเนี่ยนะครับทำให้เลือดกำเดาไหลได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับคนเป็นไมเกรนมีเลือดกำเดาไหลได้แต่พวกนี้ก็มักจะหยุดเองครับโดยส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นนะครับสบายใจได้คนที่เป็นไมเกรนชัดๆนะครับมีเลือดกำเดาไหลสามารถเกิดได้ ถ้าเป็นไม่บ่อยเท่าไหร่ ไม่อันตรายอะไรครับ เจอได้ครับ
ปวดหัวไมเกรน คิดถึง friend ที่ชื่อ Smile Migraine ดาวน์โหลดฟรี ทั้งใน iOS และ Android เลย